มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ กรมปศุสัตว์หารือ เอ็ม เอ เอฟ เอฟ กระชับความร่วมมือไทยญี่ปุ่น หนุนการค้าเพิ่มศักยภาพการส่งออกสินค้าปศุสัตว์ไทยสู่ตลาดญี่ปุ่น ตามนโยบายของศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมลภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้มอบหมายให้กรมปศุสัตว์ภายใต้การกำกับดูแลการดำเนินงานของนายอิทธิศิริรัตยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งคณะผู้แทนเข้าร่วมประชุมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูง เอ็ม เอ เอฟ เอฟ โดยมีนายสัตวแพทย์สมชวนรัตนมังคลานนท์อธิบดีกรมปศุสัตว์มอบหมายให้นายสัตวแพทย์รักไทยงามพักรองอธิบดีกรมปศุสัตว์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกรมปศุสัตว์ อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายเกษตรและเจ้าหน้าที่สำนักงานปรึกษาการเกษตรเดินทางเข้าร่วมหารือเพื่อเดินหน้ากระชับความสัมพันธ์ด้านการค้าปศุสัตว์กับประเทศญี่ปุ่นโดยได้ร่วมหารือกับทางกระทรวงเกษตรป่าไม้และประมงแห่งประเทศญี่ปุ่น ทั้งนี้เพื่อเป็นการเสริมสร้างความร่วมมือด้านสุขภาพสัตว์และระบบการผลิตและสินค้าปศุสัตว์อย่างยั่งยืนณกรุงโตเกียวหรืองาน Ministry of Agriculture Forestry and Fisheries เอ็ม เอ เอฟ เอฟ ในการหารือร่วมกับนาดอกเตอร์โอกิตะ มาซาตุงิ ผู้อำนวยการสำนักงานสุขภาพสัตว์และดอกเตอร์ มัตสึโอะ คาซูโตชิหัวหน้าสัตวแพทย์ของญี่ปุ่นซึ่งทั้งสองฝ่ายได้มีการหารือในประเด็นสำคัญก็คือการจัดทำระบบ ในเรื่องของการแบ่งเขตพื้นที่หรือ Notifiable Area Influenza หรือ เอ็น เอ ไอ Zoning เป็นการควบคุมไข้หวัดนกสนับสนุนให้ไทยสามารถส่งออกเนื้อสัตว์ปีกได้อย่างต่อเนื่องแม้มีการระบาดในบางพื้นที่และการจัดทำระบบ Compartment ปลอดโรคสุกร เพื่อเป็นการขยายตลาดส่งออกเนื้อสุกรแช่เย็นและแช่แข็งเนื้อสุกรดิบโดยเสนอระบบฟาร์มที่มีการควบคุมป้องกันโรคอย่างเข้มงวดและการตรวจสอบย้อนกลับได้ภายใต้การควบคุมของสัตวแพทย์ของรัฐ ทางนี้หากสามารถเปิดตลาดเนื้อสุกรดิบในญี่ปุ่นได้ก็จะสามารถ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับประเทศไทยได้มากกว่าปีละ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนอกจากนี้ไทยและญี่ปุ่นยังเห็นพ้องในความร่วมมือกันด้านการแลกเปลี่ยนความรู้และวิชาการการฝึกอบรมสัตวแพทย์และการเฝ้าระวังโรคการจัดทำรายงานสุขภาพสัตว์การพัฒนาระบบการตรวจสอบย้อนกลับเพื่อยกระดับมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์ไทยสู่สากลต่อไป จบข่าว กรมปศุสัตว์ข่าว